จริงๆผม
มาค่ะวันนี้เราลากกุ้งกัน
อยู่ที่รถผมไม่เอามา
มาไม่ทันตอนลาก
ผมเอาเนี่ยมาปิด
ตักกุ้งช่างค่ะ
ทีแรกผมเอาเนี่ยมาปิด
นี่ค่ะเราก็ อวนอวนลากกุ้ง แล้วก็อย่างนี้เขาก็จะตักกุ้งขึ้นมา ขึ้นมา ใส่ไปใส่ เรือค่ะ ก็ลงมาเรื่อยๆ ตัวใหญ่มาก มีกำกาม นี่ค่ะเขาจะสุก แล้วเขาก็จะมาคัดนะคะเอากุ้งขาวกับกุ้งกำกามแยกออกจากกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็จะจับต่อเลยนะคะบ่อนี้ จับคืนนี้ต่อเลย
ขาวไซส์ประมาณห้าสิบ ต้นต้น
กี่เดือนคะ
สามเดือนสามเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่งนะคะ
ผ่าหนาวครับผ่าหนาว
ผ่าหนาวก็จะเลี้ยงยากหน่อยนึง
ครับจะเลี้ยงยากไซส์จะมาช้าหน่อยนึง
อ่า
แต่ก็ผ่านมาได้ กำการประมาณสิบเอ็ดสิบสองกิโล
ถือว่าดีไหมคะ
ใช้ได้ดี ดีมาก
ดีมากนะคะ นี่นะคะนี่บ่อกุ้ง บ่อประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนช่างกุ้งกันนะ นี่นะคะเราก็มาดูตอนช่างกุ้งแล้วนะคะ
คนไหมอ่ะ นั่นน่ะใช่คนไหม เดี๋ยวพูดไหมพูดอะไรไอ้กระพูนแบบว่าหมามั้งไอ้กระพูนนัตเนีย
สี่ห้า
ช่างกุ้ง
เนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยวันที่ยี่
แผนกช่างค่ะแผนกช่าง แผนกจดค่ะ
อ่าห้าสอง อุ้ยไม่ใช่ป้าก็ยกมา
นี่ค่ะ เครื่องใหญ่เราจับกุ้งกันคืนนี้ นี่ นี่ค่ะกำลังเขาเรียกว่าประตูผีค่ะ กำลังทำ
โอ้ย ตาจะเขย่าลงมาเรื่อยเลยนะ